ครับนี่เรากำลังแซะหญ้าให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าสั่งหญ้าไปปลูกนะครับ อันนี้จะเป็นหญ้านวลน้อยนะครับหญ้านวลน้อยนี่จะทนแดดนะครับ เขาไว้ปูสนามก็สนามบอล สนามข้างบ้านนะครับจัดสวน นี่นะครับ อันนี้แผ่นเต็มก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ปูแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ หญ้านวลน้อยนี่ทนแดดนะครับ แต่ถ้าเป็นหญ้ามาเลนี่มาเลจะ อยู่ในร่มนะครับ มาเลจะเป็นด้านนี้นะครับ มาเลจะอยู่ตามใต้ต้นไม้นะครับ จะอยู่ชอบร่ม นี่ครับหญ้ามาเลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หญ้ามาเลจะเป็นใบใหญ่ๆหน่อยนะครับ หญ้านวลน้อยจะใบเล็กนะครับ <coughs> สนใจติดต่อได้นะครับ ร้านหนึ่งrc กำแพงเพชรก็ได้ครับ หรือว่าที่ไร่หญ้าสุนทรกำแพงเพชรนะครับ เบอร์โทร 0877312283 นะครับ หรือที่ Facebook นะครับ Facebook 1 RC กำแพงเพชรนะครับ หรือที่ Facebook แก้วใจนะครับ นี่เราก็แซะไปแล้วนะครับ ที่จะส่งให้ลูกค้า
แล้วรถแทนมันไม่มันเลยอ่ะ ไม่มันเล่นเพลงไม่มี เล่นเพลงไม่มีวัยรุ่นนะ
โอเคครับสวัสดีครับ